พูดถึงความประทับใจที่นี่นะครับที่มาใช้บริการนะครับที่นี่นะครับเป็นที่ที่เหมาะที่สุดนะครับที่ผมคิดว่ามีที่จอดรถนะครับที่สะดวกสบายนะครับและก็มี พื้นที่ในการใช้สอยในการทำงานทำกิจกรรมต่างๆนะครับที่ดีนะครับที่เหมาะสมนะครับมีความสะอาดแล้วก็ปลอดภัยนะครับรวมไปถึงนะครับบุคลากรที่นี่ทุกคนนะครับ ให้ความเอาใจใส่นะครับแก่ผู้มารับบริการทุกคนเป็นอย่างดีเลยนะครับก็ มีความประทับใจมากนะครับในการที่จะมาใช้บริการที่นี่ครับผม
เพราะปัจจุบันเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในชีวิตและสังคม ศูนย์พัฒนาทักษะและการเรียนรู้ CIC เทศบาลนครภูเก็ต Creativity and Innovation Center ศูนย์ถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านเทคโนโลยี นวัตกรรม และกิจกรรมสร้างสรรค์ Lifelong Learning การเรียนรู้ตลอดชีวิต เสริมทักษะให้เหมาะสมกับช่วงวัยสำหรับเยาวชนนักเรียน สร้างสื่อการสอนด้วยบอร์ดเกมสำหรับบุคลากรครู การอบรมเชิงปฏิบัติการเสริมทักษะสร้างอาชีพแก่ประชาชน การรู้เท่าทันการใช้สื่อและเทคโนโลยีสำหรับผู้สูงวัย ส่งเสริมกีฬา อีสปอร์ต สร้างเวทีการแข่งขัน บอร์ดเกม ฝึกคิด วิเคราะห์ มีปฏิสัมพันธ์ ศูนย์ CIC เทศบาลนครภูเก็ตสะพานหิน พื้นที่เพื่อการเรียนรู้สำหรับทุกคน